สวัสดีครับพี่น้องครับ ทำกับข้าวพี่น้อง
ต้มมันต้มใส่เกลือจู้แจ่วก็แซ่บ
อืม นี่พี่น้องกับข้าวเรา
ตีน
ตีนควายเลยพี่น้องเลย ต้ม ก็มาหั่นบัดนะ แกงใส่อันขี้เหล็ก แกงใส่ยอดขี้เหล็กเลยพี่น้อง ตอนน้อยๆอยู่สิตอนนี้ กำลังเข้ากับขี้เหล็ก
จังนัวเนาะ
อืมอันตอนนี้แล้วมันมันนี่เป็นส่วนไหม จากซัวบ่
บ่ รู้จักแต่ดี
มันเป็นซัวซัว กับข้าวเย็นนะครับพี่น้อง
ไปถ่ายเพิ่นเบิ่งอันต้มขี้เหล็ก ใส่อันนั้นก็สิบ่เข้ากันอยู่บ่
อืมตอนนี้พี่น้องนี่หั่นได้เลยพี่น้อง ตีนวัวตีนควายพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้มแล้วนะครับขี้เหล็ก น้ำบานเดือดให้พี่น้องเลย
เออน้อย
โอ้เบิ่งพี่น้อง ห้าสิบบาทได้จังหลายพอเฮ็ดสามเที่ยวบ่เลยพี่น้อง คุ้มเลยพอ โอ้ห้าสิบบาทนี่ไปให้นาซื้ออีกไหมเนี่ยคุ้มเลยห้าสิบบาท มันเฮ็ดสะอาดพร้อม
อุ่นแล้วก็กินได้เลย มันก็เสื้ออ้ายมันจังเลย
อืม
จับเด็กน้อยมาเล่นไปหาอ้ายปั๊บปะนึง
ยานเนาะเด็กน้อย <laughs> น้ำแมลงแสงแดดอ่อนๆพี่น้องสิสิหนาวอยู่ดอกมื้อนี้
เฮ็ดแนวกินแต่บ่ายสามพี่พี่น้องก่อน ค่ำกะยุง จักมันมาหยัง แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่มีดอก
อืม
มันลม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งขี้เหล็กเดือดแล้วพี่น้องไง นี่พี่น้องโอ้ย มันต้มมาให้แล้วล่ะแต่ว่าเราก็มาต้มซ้ำอีกเทียนึงพี่ มันจืดหน่อยนึงใช้น้ำยีนางก่อนนะ แซ่บๆ เก็บยานางพี่น้อง
โอ้
เก็บยานางเก็บยานาง นี่นางธรรมชาติเลยนะพี่น้องอยู่ข้างบ้านข้างเฮือนเฮานี่แหละ
อยู่อันนั้นอยู่ข้างเรือนเพิ่นก็มีแต่ว่ามัน
ใบบ่ใหญ่ติ
อืมบ่งาม
ฮู้ดรถใบหางกกมันเนี่ยมันจะน้ำมันข้นดีเออเนี่ย ไปเอาใบอ่อนมันน้ำมันบ่ข้นดอก ใบกกๆมันเห็นไหมน้ำมันจะข้นดี
ธรรมชาติคักบ่พี่น้องเนาะ
เยียนางเยียนาง โอ้เขียวนี่เป็นตา แกงใส่หน่อไม้ดีจังนี่ยอดมันไหม
แม่นหยัง
ยอดเยียนาง นี่
เอา
ได้แล้วพี่น้อง
<laughs> เอามันอยู่ให้ให้ไว้สิได้
เออเอาฮอตมดมาพี่น้อง <laughs> เอาฮอตมดมานะครับ ต้มดูพี่น้องกัน อืม บึ้มเลย อืม ต้มให้มันแบบมันบ่บ่เหนียวพี่น้องให้มันอ่อนๆจักหน่อย
แต่ว่าเขาเจ้าก็ต้มมาดีแล้วล่ะเนาะแต่ว่าก็อุ่น
ดังฟืนแบบโบราณเลยพี่น้องเนี่ย
สมาฮ้อนแท้บัดนี้ เอาเด้ค่ำมาบัดนี้วังเว้นสมาลมวือๆอยู่ โอ้หลายอาการ ค่ำบัดนี้มื้อแลงมาก็ยุงพี่น้อง <laughs> ว่าแม่นหมู่เผิ้ง
แจกยาวๆอยู่ดิ
โอ้ตกกระบอก
แจกยาวๆวันนี้ขยี้ดีนางดิพี่น้องบ่นะ ทางดังแล้วบ่นะ
ล้างสามสี่น้ำแล้ว
อืม นี่พี่น้องขยี้ยีนางเลยนะ รับประกันความนัวนะครับ สุกแล้วพี่น้องเปื่อยแล้วบ่นะเออ ต้มหอมกระต้อนน้อยอยู่นะมันหดเนาะ
อืม
อืม
ตอนบ่ทันหั่นผันบ่บ่ทันต้มผันคือคือจั่งว่าตอน
อืม กระต้อนใหญ่
ใหญ่อยู่ ใส่นี่พี่น้อง อันนี้ก็กะ
เก่งส่วนเอาร
แกง
แต่ว่าน้ำมันก็นัวอยู่นี่เนี่ย น้ำต้มมัน
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ปรุงข้อยก็บ่ได้ใส่เกลือดอกหวะ
อืม
ข้อยละบ่ได้ใส่เกลือจักหน่อย บัดนี้ข้อยก็สิแกงเลยล่ะพี่น้องแกงแล้วข้อยจั่งสิอั่น
กินข้าว
นึ่งข้าว ยุงบ่ได้กินดอกมื้อนี้
รู้จังเดี๋ยวมันบ่ได้กิน
แล้วก่อนยุงมา อืม ฆ่าเชื้อสะอาดแล้ว อืมเบิ่ง
นี่พี่น้อง
โอ้ห้าสิบบาท
เบิ่งปื๊ดโอ
ได้ห้ลายกันเนาะ
ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ สิแกงแบ่งแกงแกงบูเบิดเลยพี่น้องแกงสามเทื่อพุ่นเลยมันหลายโพดกินสองคนนึงนี่ น้ำยานางใส่แล้วพี่น้องกัน ปื๊ด น้ำยานางข้นๆเลยนี่ ขยี้เองกับมือเลยด้วยเนี่ย
บ่เอาอันนั้นมันบ่เอากากมันเนาะ
อืมต้องเอากากมันออกพี่น้อง อืม
ปึ๊บลงไป
ปึ๊บปู
เฮาเอาบ่เผ็ดเด้อพี่น้องมีแต่ผู้ป่วยกินเผ็ดบ่ได้
พริกแห้งนิดหน่อย
พริกแห้งอัน โอ้ยพริกแห้งพ่อใหญ่นี่เผ็ดคักเผ็ดเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเผ็ดแซ่บ
น้ำปลาร้าพี่น้อง อืม
เพิ่มความนัวนะคะ ใส่ลงไปแล้ว วันนี้กำลังลง
ลงไปเรียบร้อยหนัง
หนังหนังโอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
พอแล้วบ่
นี่ โอ้
ใส่ปูพร้อมเลยพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ มันทั้ง
โอ้ไข่
มันทั้ง
แม่กระดองมันแตกพี่น้อง
ทั้งมันทั้งไข่พี่น้องไอ้ปูเนาะ
ว้าดเบิ่งเบิ่ง
อืมอืม
โอ้เพิ่มความนัวเนาะ
อืม
อืมพี่น้องใส่ลงไปแล้ว กินได้ฮอดมื้อเช้าพุ่นละอุ่นกิน บ่ได้กินหลายวีโดนล่ะ เป็นปีละแกงผักขี้เหล็กนี่ของมัก อืม
แซ่บๆบ่ควรดิ
อืม
ธรรมดาดังฟืนจังซี่แหละโอ้พี่น้อง
ธรรมศาสตร์ค่ะ
อืมแกงอ่อมหนังพี่น้องเอ้ย แกงอ่อม ขี้เหล็ก
โอ้
ใส่ต้นหอมไปสิ โอ้ย
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
แป๊บแป๊บนึงก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าผักมันสุกแล้วอยู่แล้ว บ่รั่วเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าน้ำหลายเดะ
ดูว่าขี้เหล็กมันหลายเลย สดเอาบัดเนี่ย แซ่บๆพี่น้องเลย
บ่ได้กินดุนละน้อยเนาะ
อืม
ขอซิมใหม่ก่อน โอ้ยข้อยแสบตา
ชิมเลยควรแซ่บ ได้ทีแล้วพี่น้อง รัวๆรัวๆแล้ว
เราสิปรุงล่ะ
อืมลงรถง่ายไปในบ้านรถบัดนี้ ง่ายไปตั้งไว้เตาแก๊ส
หม้อกระทะหากินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ใส่อันดีดอกเพราะว่าเราใส่เตาฟืนแหม
ปึ๊บ รู้ง่ายเข้าไปในบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ ง่ายเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ อืม ปึ๊บ
เลื่อนหน่อยนะคะ
นี่พี่น้อง เป็นจังได๋สุกแล้วสุกแล้ว เข้ามาไว้ในบ้านแล้วบัดนี้ ปึ๊บปิดแต่แซ่บเนาะ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ